กาญจนบุรี เริ่มแล้วการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี จัดงาน Kan Craffee 2023 Coffee Variety ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลกาแฟกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ โรงแรม The Zeit River Kwai Resort อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Kan Craffee 2023 Coffee Variety ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลกาแฟกาญจนบุรี โดยมีนางสาวกิรดา ลำโครัตน์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวกาญจนบุรี ชมรมท่องเที่ยวศรีสวัสดิ์ สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดกาญจนบุรี และร้านกาแฟในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรม จังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลกาแฟกาญจนบุรี โดยใช้ชื่องานว่า Kan Craffee 2023 Coffee Variety มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร วัตถุดิบ ท้องถิ่นรูปแบบใหม่ และพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ ของจังหวัดกาญจนบุรี และจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งฟื้นฟูการตลาดท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี ควบคู่ไปกับการต่อยอดการดำเนินงานจากโครงการอบรมเชฟชุมชน และการอบรมบาริสต้า ที่จังหวัดได้ดำเนินการไปเมื่อปี 2564 ในการยกระดับอุตสาหกรรมกาแฟในจังหวัดให้มีมาตรฐานทั้งร้านกาแฟ โรงคั่วกาแฟ เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ ให้เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว และผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟอย่างมีคุณภาพ โดยจัดกิจกรรมจำนวน 3 วัน ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 กันยายน 2566 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ถึง 20 นาฬิกา ณ โรงแรม The Zeit River Kwai Resort อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การประกวดสานกาแฟโรบัสต้า การแข่งขันดริปกาแฟ กิจกรรมเวิร์กช็อปสาธิตการชงกาแฟ การออกร้านจำหน่ายสินค้ากาแฟ และร้านเบเกอรี่ รวมทั้งกิจกรรมเสวนาเรื่อง กาแฟรักป่า กาแฟแห่งความหวังและอนาคต ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน